อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ เช้านี้ก็ มาชมความสดชื่นนะคะ สดชื่นยามเช้ากันนะคะ ไปใส่บาตรกลับมาค่ะทุกคนค่ะ เราก็จะมาเดินออกกำลังกายในช่วงเช้านะคะ นิดนึงนะคะ เพื่อให้สุขภาพดีแข็งแรงกันค่ะ เช้านี้อากาศดีดีค่ะทุกคนค่ะ ที่สวน ราชพฤกษ์เนาะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่า เราก็จะพาเพื่อนๆค่ะ ไปนั่งตรงนู้นเนาะ หลังจากที่เราใส่บาตรนะคะ ช่วงเช้าแหละจ้ะทุกคน นี่แหละ ความสุขที่เราหาได้ค่ะทุกคน เรามีความสุขแบบไหนเราก็ ทำค่ะตามที่เราต้องการนะคะ ใครชอบอะไรก็ทำตามใจต้องการเลยจ้า เช้าๆเราชอบใส่บาตรก็มาใส่บาตร อยากมาเดินที่ไหนยังไงเราก็เดินไปค่ะ เราอยากทานอะไรเราก็ทานนะคะ เพราะว่าคนเรานี้ชีวิตของคนเราแต่ละคนไม่ได้ยืนยาวอะไรมากมายขนาดนั้นค่ะทุกคน มีความสุขกับสิ่งที่ทำค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน ความสุขที่เราหาได้นะ ความสุขที่พอเพียงและเพียงพอค่ะ มาฟังเสียงนกร้องค่ะ เสียงนกร้องจากธรรมชาติค่ะทุกคน ค่ะ นี่แหละเสียงธรรมชาตินะคะ ก็ชมนกชม กระรอกกระแตนะคะ ก็มีให้ เนาะสัตว์เล็กสัตว์น้อยค่ะ มาชมอยู่ที่มาอยู่นะคะมาอยู่ที่นี่นะ ตรงไหนที่มีต้นไม้ใหญ่ก็จะมีนกนะคะ มาอาศัย ค่อนข้างมากค่ะ มาฟังเสียงนกกันนะคะ ทุกคนเช้านี้อากาศดีมาก นะคะ นี่เลยค่ะ ชีวิตแบบมีความสุขนะคะ พอเพียงและเพียงพอค่ะ เนาะใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ ทุกคนค่ะ เช้านี้ก็เก็บความสุขความสวยงามนะคะ จากธรรมชาติค่ะ มาฝากให้เพื่อนๆนะคะ หลายๆคนนะคะ ได้รับชมกันนะคะ จากสวนราชพฤกษ์ค่ะทุกคน นี่แหละความสวยงามเนาะความที่แบบว่านกค่ะฝูงนกค่ะ เราก็มาชมนกเนาะ เยอะค่ะ เยอะมากทุกคนเห็นไหม เสียงนกร้องแซวแซวค่ะ ทุกคนเขาก็ทักทายกันนั่นแหละ บางทีเขาอยู่หลายๆเนาะอยู่หลายๆตัว อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเขาก็มีความสุขของเขาค่ะ ทุกคน เสียงนกร้องทักทายกันจ้ะไม่ว่าจะเป็นนกนางแอ่นนะ มีนะ มีนกนางแอ่นด้วย มีนกเอี้ยงค่ะ มีนกเขา มีนกกระจิบ นกกระจอก นกกระจาบค่ะ ทุกคน บินแล้วก็ส่งเสียงทักทายกันค่ะ เหมือนกับมีงานบุญเลยนะคะ ทุกคน <laughs> ก็มีความสุขค่ะ ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ เช้านี้เนาะอากาศดีดีค่ะ เราก็มานั่ง ค่ะ มานั่งเล่นนั่งชมบรรยากาศอยู่ที่นี่ค่ะ โดยรอบนะคะ โดยรอบเลยนะคะทุกคนค่ะ อากาศดีค่ะ มีความสุขทุกคนก็มาออกกำลังกายนะสำหรับคนที่รักและห่วงใยสุขภาพนะคะทุกคน อากาศดีมากจากเช้าๆเนาะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะทุกคนคะ นี่แหละแต่เราก็ชอบตรงนี้แหละค่ะที่แบบว่ามีนกมีกระรอกมีกระแตนะมีสัตว์แบบเยอะมากค่ะ กระรอกเนี่ยเยอะทุกต้นจะมีกระรอกค่ะทุกคนเป็นฝูงเลยนะ นกเอี้ยงนกเขานะนกกระจิบนกกระจอกนกกระจาบนะแล้วก็มีนกชนิด อื่นด้วย ที่เราไม่ทราบนะก็เยอะค่ะในบริเวณนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นข้างบนข้างล่างคือตรงไหนที่มีต้นไม้ใหญ่นะคะทุกคน เนาะนกต่างๆก็จะมาอาศัยอยู่เพราะไม่ร้อนจ้ะก็จะเป็นที่อาศัยของ นกนั่นแหละจ้ะนี่แหละเนาะความสมบูรณ์ทางธรรมชาติตรงไหนมีต้นไม้นะคะก็จะมีสัตว์เนาะมีนกนี่แหละมาอาศัยโดยเฉพาะนกเนาะ แล้วก็มีผึ้งด้วยนะคะรังผึ้งเนาะวันนั้นเราให้ชมรังผึ้งไปแล้วนะคะ ยังเหลือไหมอุ้ยยังเหลือค่ะวันนี้นะเป็นแบบว่าเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ รังโตมากค่ะทุกคน นี่เลยค่ะแล้วก็ลงไปชมผึ้งกันจ้ะ แต่เขาไม่ทำร้ายคนเด้อทุกคนนู่นเลยรังผึ้งค่ะ นั่นแหละรังผึ้งรังใหญ่มากค่ะทุกคนอุ้ยรังใหญ่ใหญ่โตมโหฬารนั่นคือรังผึ้งนะ รังผึ้งก็รังใหญ่มากค่ะทุกคนค่ะ โอเคค่ะนี่แหละนะธรรมชาติแสนสวยนะคะทุกคนค่ะ มาชมกันอยู่กับธรรมชาติอย่างนี้แหละดีที่สุดค่ะ เราก็จะขึ้นไปเอาตะกร้าเราเหมือนเดิมนะ ในตะกร้าเราก็มีกระเป๋าตังค์นะทุกคนค่ะ มีกระเป๋าตังค์นะมี ขวดน้ำเนาะ โอเคค่ะของที่จะใส่บาตรและมีมะม่วงน้อยด้วยนะ เราก็จะเอามะม่วงน้อยค่ะไปฝากรปภ.ด้วยที่หน้าหมู่บ้านค่ะ โอเคค่ะชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ของเรานะเราชอบชีวิตแบบไหนมีความสุขยังไงก็ทำไปเลยค่ะทุกคนค่ะ นะแล้วแบบเราทำแล้วไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนก็แสดงว่าใช้ได้ค่ะทุกคน คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะที่ชมค่ะ ขอบคุณนะคะ